ครับก็วันนี้ก็ถือว่า เล่นได้ค่อนข้างโอเคฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้เรา ก็มีความกดดันแหละแต่ว่ากดดันน้อยกว่าเขาก็ทำให้รูปแบบเกมวันนี้เรา ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีครับ
อะไรที่เป็นจุดที่ว่าทำให้เราแบบว่าดีกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าวันนี้เราพยายามที่จะเล่นเกมบุกมากกว่าไม่ให้เขาได้เล่นเกมบุกที่เขาถนัดอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เขาอาจจะอึดอัดบ้างในรูปแบบเกมแต่ว่าเราก็ ด้วยความที่เราต้องเร่งนะฮะก็เราอาจจะต้องฝืนตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยก็ทำให้รูปเกมก็อาจจะมีการอึดอัดบ้างอะไร
อย่างนี้นัดต่อไปนะครับ
ครับ
ความมั่นใจของเรา
จริงๆก็ทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าจริงๆก็อย่างที่บอกไปฮะคือการมาครั้งแรกแล้วการที่จะคว้าเหรียญเลยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างยากเพราะว่าเนื่องด้วย รายการใหญ่ๆเนี่ยเราณรายการโอลิมปิกเนี่ยเราไม่มีประสบการณ์เลยนะฮะ ถ้าถามว่าเหมือนกับรายการทั่วไปมันไม่เหมือนหรอกเพราะว่ามัน4 ปีครั้งถูกไหมฮะก็ผมเชื่อว่า สำหรับผมผมก็จะพยายามทำผลงานของตัวเองให้ดีสุดครับ
คิดว่ากดดันไหมเราในฐานะแชมป์โลกด้วยถึงแม้ว่าเรามือจะต่ำกว่าเขา
ไม่ฮะเพราะว่าจริงๆเรา ลงไปเราเหมือนซะว่าเราเพิ่งขึ้นมานะฮะเราก็พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรียนรู้ให้มากที่สุดกับรุ่นพี่หรือว่านักแบดระดับโลกอะไรเงี้ยให้ได้มากที่สุดนะครับก็ นั่นแหละครับ
ฝากถึงพี่น้องชาวไทยหน่อยครับมาถึงตรงนี้แล้ว
ครับผมก็ฝากแฟนๆกีฬาชาวไทยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะแล้วก็เหลือพี่เมย์รัชนกอีกคนหนึ่งฮะพี่เมย์ในรอบ8นะฮะแล้วก็ผมในรอบ4คนสุดท้ายนะครับเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาแบดมินตันไทยด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
เขารัก
<laughs>